พี่ครับไปร้านลาบบังเกอร์เท่าไหร่ครับพี่
โอเคครับคนละสามสิบบาทครับ
สามสิบบาท ไปเลยครับ ครับผม นี่ครับขอบคุณมากครับพี่ คุณผู้ชมครับถึงแล้วนะฮะเป้าหมายของเราในค่ำคืนนี้ครับร้านลาบบังเกอร์นั่นเองครับสาเหตุที่ผมต้องมาร้านนี้นะครับก็เพราะว่าร้านนี้เนี่ยเป็นร้านอาหารที่ขายอาหารเหนือแท้ๆนะครับซึ่งความน่าทึ่งของร้านนี้เนี่ยก็คือราคาของอาหารนั่นเองครับคือถูกจริงๆครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในร้านกันครับไป แม่สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
อันนี้อันนี้ทำทำอะไรอยู่ฮะเมนูอะไร
อ่า เมนูแอบจิ้นหมูค่ะ แอบจิ้นหมู แอบอกอ
อ๋อแล้วเรียกว่าแอปเหรอฮะ
เจ้าว่าแอบมันจะมีแบบหมูใส่เครื่องแกงแล้วก็ไปแอบในในใบตองอะค่ะ
อ๋อในใบตองมีหมูมีปลา
จ้า ค่ะ มีหมูมีปลา มีกุ้งแต่ละอย่าง
มีกุ้งด้วย นอกจากตรงนี้มีเมนูอย่างอื่นอีกไหมฮะคุณแม่ฮะ
มีค่ะจะมีไส้อั่ว
มีไส้อั่วด้วย
ค่ะ มีไส้อั่ว
อาหารเหนือหมดเลย
มีนี่อ่อมเนื้อนะคะนี่อ่อมหมู
อ่อมเนื้ออันนี้
อ่อมหมูค่ะ
อ่อมหมู
เจ้า
อ่าให้คุณผู้ชมดูนี่ครับ ใช่ไหมอันนี้เป็นเมนูให้ให้ลูกค้านะฮะแต่บางอย่างผมไม่เคยได้ยินจริงๆอย่างแอปอ่องออนเนี่ย
เจ้า แอปองอ
มีจิ้นส้มหมกไข่
ค่ะมีแหนมกินส้มหมกค่ะจะเป็นแหนม
อ๋อเป็นแหนมจิ้นส้มหมกอ๋อเป็นแหนมอ่ะแม่ฮะผมอยากจะลองหมดเลยเอาทั้งหมดเนี่ยชุดหนึ่งเลย
เจ้า ได้เลย ได้เลยจ้ะ
นะฮะแม่ไม่ต้องติ๊กนะ
จ้า
โอเค
อ่าเชิญข้างในเลยนะคะ
จัดให้ผมหน่อย โอเคครับผมไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาโต๊ะนั่งรอกันครับ บรรยากาศข้างหลังนี้นะฮะที่เห็นคนเยอะๆแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะฮะสำหรับร้านลาบบังเกอร์นะครับเพราะว่าเป็นอย่างเงี้ยคนจะเยอะอย่างเงี้ยนะฮะทุกวันเลย โต๊ะไม่ว่างเลยอะทำไงดีเนี่ย
ทำไมร้านนี้คนเยอะจังอะครับ
อ่าอร่อยครับพี่
เป็นราคาที่ถูกร้านอื่นสี่สิบบาทเงี้ยก็จะได้แค่อย่างเดียวแต่อันเนี้ยเรามีสี่สิบบาทเราอาจจะได้ข้าวแล้วก็กับอีกสามอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ สิบบาทมันก็นิดเดียวนี่
นิดเดียวแต่สำหรับสิบบาทมันก็คุ้มนะครับ <laughs> ยิ่งดีกว่าไปทำเองทำเองสิบบาทมันไม่มีนะครับ
เปิดดึกดีค่ะ อร่อยด้วย
หูมาครบหมดแล้วครับคุณผู้ชมที่สำคัญเลยทั้งหมดนี้นะครับจานละแค่สิบบาทครับคุณผู้ชม แม่แอล ขายได้ยังไงจานละสิบบาทอย่างนี้ไม่ขาดทุนเหรอฮะ
ไม่ค่ะ ขายได้อยู่
ขายได้อยู่เพราะอะไรฮะเพราะอะไร
อร่อยราคาถูก
อร่อยและราคาถูกผมว่านี่แหละประเด็นสำคัญเลยที่ทำให้น้องๆเนี่ยมากินกันร้านนี้นะฮะ
เจ้า
อ่ะเดี๋ยวมีเมนูไหนที่แม่แอลอยากจะแนะนำให้ผมชิมเป็นพิเศษเลยไหม
ห่อหมกกุ้งค่ะ
ห่อหมกกุ้ง
ทานง่าย
เดี๋ยวผม
ทานได้ทั่วไป
อันนี้เป็นอาหารเหนือแท้ๆหรอฮะ
นะ ไข่ปาล์มเจ้า
ไข่ปาล์มไข่ปาล์มในนี้นี่ก็คือมีส่วนผสมหลักคือไข่ใช่ไหมฮะ
มันจะ ค่ะเป็นไข่เหมือนจะเหมือนไข่ตุ๋นในใบตองอะค่ะ
มี อ๋อเป็นไข่ตุ๋นในใบตอง
ค่ะ
อืมเมื่อกี้ผมเห็นในเมนูอะแอปอ่องอคืออะไรครับแม่ในนี้ใส่อะไรมั่งฮะ
มันจะเป็นสมองหมู
สมองหมู แอปอ่องอคือสมองหมู มันมันมันอ่ะ
มันมัน
ใช่ใช่มันมัน
มันมันเค็มเค็มมันมัน
เออเค็มๆมันมันเหมือนเหมือนเหมือนมันกุ้งอ่ะคุณแม่ครับมาถึงชื่อร้านร้านลาบบังเกอร์
ตอนแรกน้ำมันท่วมค่ะน้ำท่วมแล้วก็เราก็เอาบังเกอร์มาใส่
ครับ บังเกอร์คือบังเกอร์กั้นน้ำเลย
บังเกอร์กันน้ำลูกค้าก็เลยบอกว่าร้านลาบบังเกอร์พอลูกค้ามาก็ติดปากว่าลาบบังเกอร์
อ๋อเริ่มมาจากลูกค้าพูดกันติดปากว่าอ๋อร้านร้านอะไรร้านอะไรอ๋อร้านลาบบังเกอร์
ร้านลาบร้านลาบบังเกอร์ค่ะ
ก็เลยเป็นคุณแม่ก็เลยนำมาทำเป็นชื่อร้านเลย
เป็นเลยเป็นร้านลาบบังเกอร์เจ้า
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นเยอะขนาดนี้นะฮะแต่ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะจานละแค่สิบบาทเท่านั้นนะฮะทั้งหมดบนโต๊ะเนี่ย ยังไม่ถึงสองร้อยด้วยซ้ำอ่ะก็อยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับใครที่ได้มาจังหวัดเชียงใหม่นะฮะอย่าลืมแวะมาทานอาหารเหนือแท้ๆนะครับที่ร้านลาบบังเกอร์นะครับเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับผม